แล้วใครใครใช้รับสาย
ทิ้งได้ไหม ลองหน่อยได้ไหม
ป้า สองคนนี้คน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 ไหนแฟนป้า เนอะสองคนเนี้ยป้า
กับผัวมึงเนี่ย
อ้าวเนี่ยสองคนเนี้ยคนไหนเร็วเร็วบอกมาเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก ใครใช้รับสาย
คนไหนคนซ้ายแล้วคนขวาเร็ว
มึงไม่ต้องมาถามกูแล้ว
ใครใช้รับสาย
เร็ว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 
บ้านกูตระกูลดีนะ
เร็วซ้ายหรือขวา
ปากควายนี่แหละพูด
แฟนป้าคนไหนเร็วสองคนเนี้ยหรือหรือว่าหรือว่าสองคนเลย
อื้อหือดูใส่ร้ายเจ๊เด็
บอกเขาดิบอกเขาป้าบอกเขา
นะป้า
โทร
เธอเป็นคนดีนะ
ไม่ได้ไม่ดีนะ
เออ
น้อง
ทำอย่างเงี้ย
เป็นไง
เธอพูดอะไรเนี่ย
พูดจาอย่างเงี้ยใส่เจ๊อ่ะ
เป็นไง
เธอไปพูดพระสงฆ์เทศในวัด
โอ้โห
ว้า
เออ
อาจารย์หมอคะดูเลยเนี่ยพอเปลี่ยนที่จะบอกจะไปเที่ยวต่ออีกโอ้โหคันนี้ไม่ไม่ยอมนั่งหลังเลยค่ะขอนั่งหน้านะคะ
โอ้ย อีนี่เนี่ยบังคับหนูนั่งหน้าอีปากอีปากควายปากควายอ่ะ
เนี่ยบังบังคับนั่งหน้าบอกโอ้ไม่ยอมขึ้นเรียก
เออเออ อีสัตว์
เปิดประตูก็ไม่ยอมขึ้นเลยค่ะอาจารย์หมอดูดิพอบอกว่ามีมีผู้ชายสองคนอยู่ข้างหน้ามีการบอกด้วยบอกว่า
อืม
ยาย่าฉันไม่นั่งหรอกข้างหลังฉันจะนั่งกับผู้ชายสองคน
อุ๊ยใส่ร้ายเจ๊อ่ะ
บ้านพี่
แฟนฉันสองคนเลยอาจารย์หมอดูสิดูดู
โอ้ยพูดพูดกับเจ๊อย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เนี่ยย่าอุตส่าห์ถ่ายคลิปมาให้ดู
ไม่น่ารักเลยอ่ะ
เดี๋ยวอาจารย์หมอจะไม่เห็นคลิปเดี๋ยวจะหาว่าไปใส่ร้ายแก
บ้านเราตระกูลดี
ไม่ยอมลงรถเลยอยู่นั่งข้างหน้า
อย่ามาใส่ร้ายเจ๊นะ
พระจ๋าอีควายพูดเนี่ยให้มันตายเร็วเลยค่ะ
พูดไม่หยุดเลยอาจารย์หมอดูเนี่ยโอ้โห
บ้านกูตระกูลดีนะ
ชวนเขาคุยอย่างนั้นอย่างนี้
บ้านใหญ่โตเลี้ยงหมูเยอะพี่โน่เป็นตำรวจมาบ้านกันเยอะเลยตำรวจน่ะ
โอ้โห
เราเป็นพยาบาล
ถูกใจด้วยถูกใจคนขวามือมากคนขับรถน่ะคุยคุยเขาอย่างไร
พูดไปมันก็จะตาย
มีการซุบซิบอยู่ข้างหูด้วยนะคุยธรรมดาไม่ไม่ไม่พอซุบซิบดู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 เห็นไหมเนี่ยนี่เห็นไหมนี่ นี่นี่ซุบซิบข้างหู
พี่ชายพี่โนดนี่เป็นตำรวจ
ไปเรื่องเกณฑ์ทหารเห็นผู้ชายก็ไม่ได้มาเจอบนรถเอาอีกแล้วอาจารย์หมอดูดู เนี่ย
อืม
ถ่ายหลักฐานไม่เห็นเลยเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ยทั้งซ้าย
พระจ๋าอีปากหมาพูดนี่ทำโทษมันจึงหนักเลยค่ะ
อืม
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะเนี่ยเรียกให้ลงมาขึ้นทางหลังก็ไม่ยอมลงดูสิ
บ้านกูตระกูลดีนะ
เนี่ย อืม
คนแถวบ้านเนี่ยเขาคุ้นเคยบ้านกูหมดเลยพี่โนดเป็นตำรวจเราเป็นพยาบาลชีวิตจริงอ่ะ
อืมจะไปให้อาจารย์หมอดู นี่ นี่พอออกพอออกมาข้างนอกเป็นยังไงพ้นหูพ้นตาอาจารย์หมอแล้วเป็นยังไง
ใจ ใจเย็นใจเย็น
ต้องมาสอน
นี่
ก็จะบอกให้ใจเย็น
จะมีหลักฐานให้เห็น เดี๋ยวไม่มีคลิปให้อาจารย์หมอดูเห็นไหมอาจารย์หมอบอกให้ดูดูแลป้ารัตนาดีๆนะยาย่าเนี่ยเป็นอย่างนี้ให้ทำยังไงคะ
ควายดอง
อืม
เนี่ยเห็นผู้ชายไม่ได้เลยไปเกณฑ์ทหารก็เหมือนกัน
ใส่ร้ายเจ๊นะคนเนี้ย
โอ้ไปคุยเขาทั่วเลยจับไม้จับมือด้วย
บอกเขาเลยว่าเราเราไม่ได้เป็นอะไรกันบอกเขาไป
แต่อีนี่ถูกเย็ดมาแล้ว
ว้าย
หัวเราะหัวเราะ
ว้าย
คุณคุณคุณรู้ได้ยังไงคุณไม่แอบดู
สมน้ำหน้า
น้อง
เราเหรอคุณ
เออเธอดีกับเจ๊มากเนี่ยพระอวยพระพรเธอ
คุณคุณคุยกับใครคุณคุยกับใครข้างหลังไม่มีใครเป็นเพื่อนคุณนะ
มึงนี่ปากควายบ้านกูร่ำรวยมากเออ
เออ เออเออคุณ
ชีวิตจริงเป็นอย่างนั้น
คุณเนี่ยพูดจาไม่เพราะเลยนะคุณโอ้โหดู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 
อุ้ยเมื่อกี้โดนเต็มเต็ม
เป็นตำรวจ
ดูดู ดูคุยกับผู้ชายดูดูดูอาจารย์หมอดู
พี่ชายคนเป็นตำรวจ วันละสองคนนะ
นั่นซุบซิบเป็นการซุบซิบด้วยนั่นนั่น
เพื่อนตำรวจมาบ้านกันเยอะเลย
โอ้
วันหนึ่งตำรวจอยู่ที่บ้านกันเยอะเลย
อืม
นั่งคุยกันเต็มบ้าน
แก้มแก้มแทบแทบจะแนบกันเลยอะดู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 
อีปากหีพูดไม่ใช่ปากคนหรอก
ดู อืมอาจารย์หมอดูดูนั่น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 ก้มคุยกันด้วย นั่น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 
รู้
นั่นนั่นสะกิดเขาด้วยอ้าว
นะ
อ๋ออ๋อตกใจ
นี่นี่นี่สะกิดอีกสะกิดอีกสะกิดคนซ้ายคนขวาเลยโอ้โหวันนี้เล่นสองเลยอ่ะอาจารย์หมอดู
โอ้ยใส่ร้ายใส่ร้ายเจ๊
พระจ๋าอีปากควายพูดอย่างนี้เอาเอาตีนจับหน้ามันเลยค่ะ
เอ อให้สับ
อืม
สับสับป้าสับด้วย
สับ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 เลย
ดูสิไม่ยอมลงรถด้วย
พระสงฆ์สั่งให้พูดอย่างนี้เลย
ไม่
อืม
มาคุยกับมาโนดแล้วนะรัตนาใจเย็นๆ
ยอมลงรถด้วยดูดูอาจารย์หมอดูเลย
ตำรวจก็จะมาที่บ้านกันเยอะ
นี่นี่ดูเลย
ใช่
แอบยิงไอ้เหี้ย
มีการจับไม้จับมือเขาด้วยนะนี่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 ดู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 
ไม้
นั่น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 
ได้จับไหม
ไม่ได้จับเลยนะ
นั่นนั่นโอ้โห
อีควายมึงก็จับควายไปสิ
นี่นี่
เออ
ดูที่อาจารย์หมอดูเนี่ยถ่ายหลักฐานให้เห็นเลย
อย่ามาใส่ร้ายเจ๊นะ
บ้านเราเป็นคนดี
เห็นกันจะจะเลยดูดูนู่นน่ะคุยทั้งซ้ายทั้งขวาดูดูสึกมันมีความสุขมากเลยอ่ะ
บ้าน เรียบร้อยมากพี่โนเป็นตำรวจ
อย่ามาบัญชาบ้านเจ๊นะ
วันวันหนึ่งตำรวจมาที่บ้านกันเยอะเลยออกตรวจมาแวะที่บ้านน่ะ
เนี่ยเนี่ยดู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 
อืม
เราเรียบร้อยกันนะทุก
แล้ว
นั่นนั่นนั่นอัน
คน
เรียบร้อยมาก
นี้เนี่ยโอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอ่ะ
ควาย
ดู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 พูดด้วยหัวเราะดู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 ค่ะ
เจ๊เป็นคนน่ารักมาก
นี่อาจารย์หมอดูดูดูสภาพ
ไม่ต้อง
พวกนี้มัน
คุยกัน
มาดูแล้วดูมึงเลยอีควาย
ศัลยกรรม เออ
ดูดูคุยกันนะคนเราไม่มีอะไรกันจะคุยอย่างนี้เหรอนั่นน่ะ
พี่โนดเป็นตำรวจไงเราเป็นพยาบาล
ดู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 อาจารย์หมอดูดู
เราเรียบร้อยมากในบ้าน
อาจารย์หมอดูดู
ค้าขายบ้านเต็มเลยเรียบร้อย
อืมดูใส่ร้ายเจ๊สิ
ดูดูเธอทำทำไมถึงทำกับฉันได้เนี่ยนอกใจอาจารย์หมอแล้วใช่ไหมย่าบอกแล้วพอออกไปนอกบ้านจะเป็นอย่างนี้
ใต้ถุนบ้านเลี้ยงหมูไงพ่อเลี้ยงหมู แล้วชาวบ้านมาช่วยพ่อเขา จ้าง
พระจ๋าอีสักกระเบือมันพูดนี่มันเป็นความจริงหนูบ้านหนู
เอ
เห็นไหม
เรียบร้อยร่ำรวยมหาศาล
อเออ เอ
นี่ บอกแล้ว
อ
หมูเต็มบ้านของเต็มบ้าน
ถ้าออกมานอกบ้าน
เ
เลย
นี่ออกนอกบ้านเป็นอย่างนี้แหละค่ะจะ
ออใช่
หนูหรือหมู
นอกใจอาจารย์หมอบอกแล้วจะลืมด้วย
อ๋อหนูหนู
พูดใหม่หนูหรือหมู
พูดใหม่ หนูหรือหมู
หนูสิ
อ้าวไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงหมูเหรอ
หมู
หูควายควายจะไม่ได้หรอก
หมูควาย ป้าบอกหนูนะ
เออได้ยินเป็นหนูนะ
อืม แล้วแล้ว
ก็คุณหนูสิ
อ๋อ
ดูนี่มีความสุขมากเลยค่ะอาจารย์หมอดูดูดู
ตัวเองหมายถึงตัวเอง
โอ้ยนั่งกับผู้ชายไงโอ้โหก็ลิกกะลีเลยนะคะ
หมายถึงตัวเองหมายถึงตัวเอง
แต่ที่บ้านเลี้ยงหมี
อืมดูสิ ทั้งเนี่ย
อืม
เนื้อตัว
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนั่น
หมายถึงตัวเอง
แต่กินดีอยู่เลย
นั่น
พี่โนดแอบยิงมีเพื่อนตำรวจ
พวกนี้ใส่ร้ายเจ๊อ่ะนิสัย
เธอ
อืม
ไม่ดี
พูดเพราะนะ
ดูดู
พวกเนี้ย
น้อง เ
จ้
อืม
ธอถึงหน้าตาสวยสง่างามแต่นี่
า
ข้างหลังไม่มีใครรู้จักคุณเลย
ขี้เหร่
เออ
ข้างหลังไม่มีใครรู้จักคุณเลยคุณไม่ต้องมาน้องเนื้องเนื้องอะไรข้างหลัง
โอ้ไม่รู้จักมึงก็ดีแล้ว
เออเออเออดู
เออ
น้องคนนั้นนะพูดน่ารัก
ดู ดู ดู
หน้าตาสวยสง่างาม
ดูอาจารย์หมอดูนั่น เนี่ยจีบปากจีบคอด้วย
ค่ะ ค่ะ
อีควาย
อย่ามาว่าเจ๊นะ
เนี่ยจีบปากจีบคอพูดโอ้โห
อย่ามาว่าเจ๊จิบปาก
พี่ชายเป็นตำรวจไงพี่
ดูสิ
จิบคอนะ
โนดน่ะ
ทำมันจีบปากจีบคอคิดว่าตัวเองอายุยี่สิบอะค่ะอาจารย์หมอดู
เขาก็ยี่สิบกว่าไม่อย่าว่าเจ๊นะ
ดู ดู
เธอพูดดีนะน้องเจ๊จะสวดให้เธอเยอะๆเลยพระสงฆ์สั่งมา
ขอบคุณมากนะคะ
ใครพูดไม่ดีกับเธอผมจะสับเลยด้วยจะเอา
อืม
อืมขอบพระคุณค่ะ
ตีนกระทืบเลย
เนี่ย
เมื่อกี้บอกใครจะบวชนะ
ไม่ต้องถามกู
จบข่าว
โอ้มีความสุขมากเลยได้นั่งกับผู้ชายทั้งซ้ายขวาเลยเนี่ย
น่ารัก เนี่ยใครทำเจ๊นะคอยดูเหอะ
ดูสิดูสิ
พระสงฆ์จะลงโทษ
ดูสิอาจารย์หมอจะเริ่มไต่เต้าแล้วเดี๋ยวต่อไป
โอ้ยอย่ามาแต่งเรื่องศัลยกรรมเลย
เดี๋ยวต่อไปจะขับรถเองนะคะอาจารย์หมอคอยดูนะเนี่ยเขาจะขับรถเองแล้วต่อไปเนี้ย
เสียงดังเสียงดังกินน้ำก่อน
เขาเขาจะเลื่อนตำแหน่งไปเรื่อยๆแล้ว นะคะ
พูดดีๆอย่างนี้ชีวิตจริงนะ
กูเด็ก
นี่พี่โนดพี่สามีมีเพื่อนเยอะเลยเต็ม
ดูมีความสุขมากไม่ยอมลงเลยค่ะดูดิระวังนะคะตั้งแต่มาเนี่ยสองวันเข้าวันที่สามนี่เขายังไม่เขายังไม่ได้หนักเลยนะคะเขาถ่ายแต่เบานะเขายังไม่หนักกันนะคุณระวังเขาตดหน่อยนะคะคุณต้องระวังหน่อยนะ
ศักดาสมปอง ใช่ไหม
พระจ๋าฟังอีปากควายพูดดิ
อุ้ย
นั่งหน้าห้ามตดนะ
เป็นคนไม่บริสุทธิ์และเรียบร้อยเลยบ้านเราบริสุทธิ์ใจทุกคน
เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ถ่ายเลยนะคะตั้งแต่มาเนี่ย อยู่มาสามวันนี่ยังไม่ถ่ายเลยนะจ๊ะ
ช้างเย็ดหน้าดานควายสัตว์
เขาเบาอย่างเดียวไม่ได้ถ่ายนะจ๊ะคุณต้องระวังตดเขาหน่อยนะ
บ้านกูร่ำรวยมากนะเลี้ยงหมูเยอะค้าขายบนบ้านเยอะจะจุกรับ เย็บเสื้อผ้าเยอะ
เออ
หนูหรือหมูนะ
ตำรวจเยอะเลยที่บ้านเพื่อนพี่โนนมาแวะที่บ้านออกตรวจกันน่ะ เดี๋ยวกูจะบอกรายงานหมดเลยตำรวจนี่
ที่บ้านเลี้ยงหนูเยอะเลย
เลี้ยงหนูอ่ะ
ไม่ต้องมาสัญญกรรมปากหมา
สัญญกรรมปาก
มันต้องเป็นศัลยกรรมอ่า
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โหมีฉลับด้วย
อีควาย
โอ้โหมีฉลับด้วย
เกลียดที่หน้าอีนี่เขาใส่
อืม
ชีวิตจริงเราเป็นคนดีนะเรียบร้อยไม่เคยนั่งด่าว่า
สงสัยจะไปโคไปไปไปแถวพัทยาบ่อยแน่เลย
อ่าแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ใครด่า
อยู่แถวพัทยาแน่เลย ชอบเล่นไอ้กระดานกระดานโต้คลื่นอ่ะ
ทนไม่ได้ไม่เคยว่าใครเลย
อ๋อเขา
สังเกตไหม
ทนไม่ได้ไงที่มาที่มาแย่ก็เลยด่าใช่ไหม
อ่า เนี่ยเนี่ยเก็บหลักฐานไว้ให้ไว้ให้อาจารย์หมอดู
เดี๋ยวจะบอกพี่โนด พี่โนดมีเพื่อนตำรวจเยอะ
ดูสิคะเวลาอยู่ข้างนอกกันในบ้านเป็นอย่างไร
วันๆก็ออกตรวจมาแวะที่บ้านเกือบร้อยคนเนี่ยรถหลาย
เห็นไหมคะ
เกือบร้อย
เห็นผู้ชาย
คันเลย
คนด้วย
ไม่ได้
มาทำอะไรกัน
กูไม่ได้เห็นอย่างมึงละอีหน้าหี
เออ อืม
ยิ่งไป
ขยี้
หน้ามีด้วย
เรื่องด้านทหารโอ้โหเห็นผู้ชายเนี่ย
ขยี้นะ
แบบเนื้อตัวสั่นมากเลยอาจารย์หมอเนี่ยเห็นไหม
อีนี่แต่งเรื่องหมดเลย
หูดูเลยใส่ร้ายเจ๊นะ
เนี่ยเก็บเล็บหลักฐานมาให้อาจารย์หมอดู
อีปากเหี้ยเนี่ย บ้านเราตระกูลดีค้าขายเต็มบ้าน
ใช่
เชื่อ
ใครอย่ามาใส่ร้ายเจ๊นะ
ได้ถุนบ้านเลี้ยงหมูเยอะเจ๊จุกและเสื้อผ้าเยอะพี่โนดเป็นตำรวจตำรวจหลายคนเลยอยู่ที่บ้านน่ะ
อืม อืม
ไม่ทำมาหากินเลยเหรอ
ก็ออกตรวจเขามาแวะที่บ้าน
เหี้ย
ก็เป็นอาชีพหากินเขา
อ๋อ
อย่างมึงที่ไม่ไปทำมาหากินเนี่ย
อ๋อ
เออ
เออ
เอาเป็นไงคุณ
พระสงฆ์พูดแล้วมือสับ
ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
ไงคุณเออ
เดี๋ยวก็ลักกินหนูให้หมดเลย
ไปกินควาย
อยู่แต่บนบ้านไม่ได้ไม่ได้มาหากินเลยหรอก
พูดกันอย่างนี้นะพระรู้หมดเลย
เลี้ยงหมูปล่อยหมูอด
อืม
ข้าวปลาไม่ค่อยให้หรอก
ไอ้ปากสักกระเบือพูดตรงนั้นพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
แล้วก็เอาหมูขโมยพ่อขโมยหมูพ่อสถานแม่สะอิ่งมา ไปขายซื้อทองใส่
แหมเวลาพอดีเลย
พ่อแม่กู
อ้าวไม่ได้ของพ่อแม่ก็ขโมยไม่ได้
แปดนาทีพอดี
เขาให้ดูนะไม่ได้บ้วนนะป้านะ
ว้า